สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เราจะมาเฉลย แนวข้อสอบ แพ่งวิธีวิวิธี พิจารณา ความแพ่ง หนึ่งนะครับ กฎหมาย กฎหมายอันนี้ก็มีมีทั้งหมดด้วยกันวิชานี้นะครับมีทั้งหมดด้วยกัน อัตนัยสาม สามข้อนะครับข้อละยี่สิบคะแนน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวอย่างแนว คำถามแล้วก็ตอบ รวมทั้งวินิจฉัยนะครับหนึ่งข้อนะครับนี้ โจทย์มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูตาม ครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ นายเอกนะครับยื่นคำร้องคดีขอ ไม่มีข้อพิพาทนะครับขอ ไม่ให้มีข้อพิพาทขอให้ศาลมีคำสั่งแสดงว่าที่ดินพิพาท นะครับ มีโฉนดเป็นของนายเอกโดยการครอบครอง นะครับอันนี้ วรรคหนึ่งละนี่เป็นเรื่องของนายเอก นายโท นายโทนะครับนายโทยื่นยื่นอะไรครับยื่นคำคัดค้านว่านะครับนายโทครอบครอง ครอบครองอะไรครับที่ดินพิพาทมาก่อนนายเอก ที่ดินพิพาท เป็นของนายโทโดยการครอบครอง ขอให้ยกคำร้อง นะครับขอให้ยกคำร้องของนายเอก ศาลชั้นต้น สั่งดำเนินคดีอย่างมีข้อ อย่างมีข้อพิพาทนะครับอย่างมีข้อพิพาท แย่งกรรมสิทธิ์ที่ดินและได้เรียกค่าธรรมเนียมจากนายเอกครบถ้วนแล้ว เรียกค่าธรรมเนียมนะครับศาลนะครับ เรียกค่าธรรมเนียมนายเอกครบถ้วน และฟ้องข้อเท็จจริงว่านายเอกได้กรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทโดยการครอบครองอ้าวให้นายเอกชนะความชนะคดีไปนะครับ แล้วก็พิพากษานายเอกชนะคดีอ๋อพิพากษานายเอกชนะคดีและขับไล่นายโทและขับไล่นายโท ให้วินิจฉัยว่าคำสั่งคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ชอบหรือไม่อันนี้คือประเด็นคำถามนะครับเราต้องมาดูคำถามนี้ โจทย์ถาม เรื่องคำสั่งของผู้พิพากษาของศาลชั้นต้นว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับไม่ได้ถามประเด็นเกี่ยวกับ ไม่ได้ถามนายเอกไม่ได้ถามนายโทถามคำพิพากษาของศาล นี่เราก็ วิเคราะห์ วิเคราะห์โจทย์ออกมาก่อนนะครับว่า เขียนโฟลว์มาให้ได้ประมาณนี้นะครับนี่ผมเขียนให้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ นายเอกนะครับเป็นโจทย์ใช่ไหมครับนี่นายโทนี่เป็นโจทย์ นี่ก็เป็นจำเลยไป คู่ความจำเลยนะครับนายเอกทำอะไรครับนายเอกตามโจทย์ก็คือฟ้อง ไม่มีข้อพิพาทกรณีที่ดินนะครับขอฟ้อง ยื่นคำร้องยื่นคำร้องนะครับยื่นคำร้องต่อศาลว่า ตนเองเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน นะครับส่วนนายโทยื่นคัดค้านมาว่าตนเอง เป็นเจ้าของ กรรมสิทธิ์ที่ดินมาก่อนนายเอก นะครับโดยการครอบครองเช่นเดียวกันครับคัดค้านไปนี่ศาลมีคำสั่งอะไรครับอันนี้เป็นไฮไลท์ละ ศาลมีคำสั่งนะครับ ศาลเนี่ยสั่งว่ามีข้อพิพาทนะครับ นายเอกร้องว่า ไม่มีข้อพิพาทแต่ศาลเนี่ยสั่งว่ามีข้อพิพาทนะครับ เสร็จแล้วก็เรียกค่าธรรมเนียมกับนายเอก แล้วก็ให้นายเอกชนะคดี นะครับ สามข้อนี้เกี่ยวกับนายเอก ส่วนข้อนี้นะครับ ขับไล่นายโท ขับไล่นายโทออกจากพื้นที่ ข้อ พื้นที่ที่มีพิพาท ให้นายโทออกไปจาก ในในพื้นที่ดินนี้ด้วยนะครับนี่คือคือการวิเคราะห์นี้เราก็จะมาดูว่า คำสั่งของศาลชั้นต้นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย ชอบหรือไม่ชอบตามโจทย์ที่ถามมานะครับ ตามโจทย์ที่ถามมานะครับให้วินิจฉัยว่าคำพิพากษาของศาลชั้นต้นชอบหรือไม่นะครับ นี่เราก็ มาดู การตอบกันนะครับ การตอบเนี่ยเราต้องยก มาตราที่เข้ากับ โจทย์มาก่อนนี่ มาตราที่ที่ สามารถยกเข้ามาได้นะครับก็คือมาตราหนึ่งสี่สองอนุหนึ่งนะครับ วิธีการตอบเราก็ตอบเลยครับใช้ คำ wording นี้นะครับกรณีตามปัญหาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรามาตรานี้เราไม่ต้องระบุก็ได้นะครับไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับเวลาที่เราตอบ จริงๆนะครับถ้าเกิดเรารู้เรามั่นใจก็ตอบไป นะครับหนึ่งสี่สองอนุหนึ่งวางหลักไว้ว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล ชี้ขาดคดี ต้องตัดสินตามข้อหา ในคำฟ้องทุกข้อนะครับ หมายความว่ายังไงครับหมายความว่า มีคำฟ้องอะไรกี่ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ต้องตอบทุกข้อนะครับต้องตัดสินทุกข้อ แต่ห้ามมิให้เกิน แต่ห้ามมิให้พิพากษาหรือทำคำตัดสินเกินไปกว่าหรือนอกเหนือที่ปรากฏในคำฟ้องนั่น หมายความว่ายังไงฟ้องมาสี่ ศาลก็มีคำสั่งหรือพิพากษาได้สี่ เกินไม่ได้นะครับ ตามที่ตามคำร้องหรือคำฟ้องที่ยื่นมา ที่ คู่ความยื่นมานะครับ อนุที่หนึ่งนะครับในคดีฟ้องร้องอสังหาริมทรัพย์ ให้พึงเข้าใจว่าเป็นประเภทเดียวกัน กับฟ้องขอให้ขับไล่จำเลยตรงนี้ไฮไลท์ไหมครับขับไล่จำเลยดูดีๆนะครับ ดูดีๆ ถ้าศาลพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีเมื่อศาลเห็นสมควรจะมีคำสั่งให้ขับไล่จำเลยก็ได้ นะครับคำสั่งเช่นนี้ขอให้ใช้บังคับตลอดถึงวงญาติทั้งหลายและบริวารที่อยู่บนอสังหาริมทรัพย์นั้นซึ่งไม่สามารถแสดงอำนาจพิเศษให้ศาลเห็นได้อะคุณไม่มี ไม่มีอภิสิทธิ์อะไรพิเศษที่จะมาแสดงให้ศาลเห็นได้คุณสามารถที่จะอยู่ในที่ดินข้อพิพาทนี้ได้ในเมื่อ ศาลพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีนะครับ ก็จำเลยก็ต้องออก และวงศาคณาญาติของจำเลยก็ต้องออก ตามไปด้วยนะครับ อันนี้คือท่อนที่หนึ่งนะครับท่อนที่สอง มาวินิจฉัย เมื่อกี้ท่อนนี้ก็คือเรายก ข้อกฎหมายมา ท่อนวินิจฉัยแล้วก็ท่อนสรุปนะครับ ท่อนวินิจฉัยแล้วก็ใช้คำพูดนี้นะครับ ข้อเท็จจริงตามปัญหานะครับจากข้อเท็จจริงตามปัญหานายเอกยื่นคำร้องขอเป็น คดีไม่มีข้อพิพาทขอให้ศาลสั่งแสดงว่าที่ดิน พิพาทมีโฉนดเป็นกรรมสิทธิ์ของนายเอกนะครับโดยการครอบครองเมื่อนายโทยื่นคำคัดค้านเถียงกรรมสิทธิ์นะครับศาลชั้นต้นสั่งดำเนินคดีอย่างมีข้อพิพาทนะศาลสั่งอย่างมีข้อพิพาทและได้เรียกค่าธรรมเนียมจากนายเอกครบถ้วนแล้วนะครับดังนี้ถือได้ว่านายเอกได้ฟ้องเรียกที่ดินพิพาทจากนายโทเมื่อศาลชั้นต้น พิพากษาให้นายเอกชนะคดีนะครับศาลก็มีคำสั่งให้ขับไล่นายโท ออกไปได้ด้วยนะครับตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่งมาตราหนึ่งสี่สองอนุที่หนึ่งนะครับหาเป็นการ พิพากษาเกินคำขอไม่นะครับ คำพิพากษาของศาลชั้นต้นชอบแล้วเกินคำขอหรือไม่ ก็นายเอก ไม่ได้เกินคำขออะไรเพราะว่ามาตราหนึ่ง หนึ่งสี่สองอนุที่หนึ่งก็บอกไว้แล้วนะครับบัญญัติไว้เรียบร้อยแล้วว่า ให้ศาลเนี่ยเห็นสมควรก็จะขับไล่จำเลยแล้วก็ วงศาคณาญาติบริวารที่อยู่ใน พื้น อยู่บนอสังหาริมทรัพย์นั้นออกไปได้ด้วยนะครับนี่ก็ จบแค่นี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ได้นำ เอาไปใช้เป็นแนวตอบกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ